สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ คนร้ายทุบกระจกร้านซีร็อกซ์อยุธยาฉกตู้บริจาคเงินสร้างพระกว่าหมื่นบาทล่องหนนะครับ เมื่อเวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ น นะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ห้าแปด ร้อยตำรวจโทวุฒิพัฒน์ช่วยคิด พนักงานสอบสวนสภ.พระนครศรีอยุธยา รับแจ้งมีคนร้ายก่อเหตุ งัดร้านโจรกรรมทรัพย์สินภายใน ห้างหุ้นส่วนจำกัดออริจินอลเซอร์วิส ที่เปิดรับถ่ายเอกสาร ซ่อมเครื่องถ่ายเอกสารเลขที่ ถอถุง สามสี่ทับสิบหกขีดหนึ่งเจ็ด นะครับ ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิ วาสุกี จึงรุดไปตรวจสอบนะครับ ที่เกิดเหตุพบว่าประตูกระจกบานใหญ่ด้านหลังร้านทุบ ถูกทุบจนแตกละเอียดนะครับ โต๊ะทำงานตู้เอกสารข้าวของภายในร้าน ถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย เพื่อหาทรัพย์สิน ตรวจสอบว่ามี ตู้บริจาคเพื่อนำ เงินไปสร้างพระประธานภายในมีเงินสดประมาณหมื่นบาทครับ หายไปนะครับ จากการตรวจสอบอย่างละเอียดภายในร้านพบว่าคนร้ายใช้มีดอิโต้งัดประตูเข้ามาทาง ชั้นสามนะครับของร้านแล้วลงมาชั้นล่าง ทุบกระจกจนแตกแล้วเข้ามารื้อค้นของในร้านนะครับ ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเวลา ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ พบคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี รูปร่างผอมสวมเสื้อยืดคอกลมกางเกงขาสามส่วนลายพรางครับ ถือไฟฉายเข้ามารื้อค้นตามโต๊ะแต่ไม่พบของมีค่านะครับ จากนั้นได้ตรงเข้าไปยกตู้บริจาคที่วางเอาไว้หลบหนีไปนะครับ นางพรนิภา ปู่ใยนะครับอายุ สี่สิบแปด ปีเจ้าของร้านนะครับ เปิดเผยว่า เปิดเผยว่าที่ร้านของตนเองจะไม่มีคนนอนเฝ้าร้านครับ เมื่อช่วงเช้ามาเปิดร้านตามปกติพบว่าข้าวของภายในร้านถูกรื้อค้นครับ กระจัดกระจายประตูกระจกบานใหญ่ถูกคนร้ายทุบแตกตู้บริจาคที่ทางร้านรับบริจาคเพื่อนำเงินไปสร้างพระประธานในช่วงปีใหม่ ถูกคนร้ายยกเอาไปทั้งตู้นะครับ มีเงินสดหมื่นกว่าบาท เบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะทราบที่ร้านไม่มีคนเฝ้าร้านจึงเข้ามาก่อเหตุโดย ปีนขึ้นตึกด้านล่างด้านหน้าครับแล้วงัดประตูชั้นสามเข้าไปก่อเหตุดูจากรูปร่างลักษณะอาจจะเป็นกลุ่มผู้ติดยาเสพติดนะครับ เจ้าที่จะเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ